สวัสดีครับวันนี้นะครับมา วัดป่าน้ำตกนะครับก็พอดีมี การทำถนนนะครับ มีการทำถนนก็จะเข้าไม่ได้นะครับช่วงนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าอีกทางหนึ่งนะครับจริงๆทางเนี้ยทางที่ผมจะพาไปเนี่ย มันเป็นทางที่เริ่มแรกเลยนะเป็นทางที่เข้าวัดป่าน้ำตกนะครับ คือทางเข้าวัดป่าน้ำตกที่เราเข้ากันอยู่ณปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่ทางนี้นะครับมันเป็นทางอีกทางหนึ่งก็คือทางที่ผมกำลังจะพาเข้าเนี่ยนะครับ ก็พอดี วันนี้จะมีการทำทางนะครับ ก็เลย ปิดทางนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้านะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยจะเป็นทางนี้นะครับ นี่ถ้าเรามานะ นี่ เราก็จะเข้ากันทางนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะไปเข้าทางนู้นนะครับตรงไกลๆนู้นนะครับจะเลาะไปทางเมนนะครับจะเข้าไปทางเมนณปัจจุบันนี้นะครับ ไปเราพาไปดูกัน ก็จะเป็นทางของ คนทำสวนแถวนี้นะครับ มันก็เลยมีทางตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะครับแต่ว่าทางเข้าณปัจจุบันเนี้ยของวัดป่าน้ำตกอ่ะ มันไม่ใช่ทางเข้าไปทำสวนของคนแถวนี้นะครับมันก็เลยไม่มีทาง ที่จะเข้าไป นี่ คือตอนแรกวัดป่าน้ำตกเลยก็ต้องเข้าทางนี้นะครับ หรือว่าผมมาผิดผมก็ไม่ได้มานานแล้ว ไม่น่าจะผิด อ๋อนู่น เห็นคนเดินอยู่ ที่เห็นเป็นกำแพงนี่ก็เป็นกำแพงของวัดทั้งหมดนะครับ รถปกติก็รถเก๋งน่าจะเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้ อาจจะติดใต้ท้อง แต่รถกระบะน่าจะเข้าได้นะครับ เนี่ยเมื่อก่อนวัดป่าน้ำตกก็จะเข้าทางนี้นะครับ ผมก็เลยต้องเอารถมอเตอร์ไซค์มานะครับรถเก๋งเข้ามาไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้วัดป่าน้ำตกก็กำลังทำถนนกันอยู่นะครับ เนี่ยนะครับกำแพงก็จะเป็นของวัดทั้งหมดนะครับ เราดูใครเข้ามาแล้วหลงก็ดูกำแพงวัดเป็นหลักนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าทาง ไม่ใช่ทางเมนแล้วจะก่อนถึงเมนนะครับจะก่อนถึงเมน ตรงนั้นก็เข้าได้ เดี๋ยวก่อนผมว่าน่าจะต้องไปอีกนะ ไม่ได้มานานเลยครับมาแค่ครั้งเดียวอะ มาครั้งตอนที่มาขับรถมาแรกๆกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย ทางปิดหรือเปล่าเนี่ย ผมจะมาถูกทางไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ เฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นทางเมื่อกี้แล้วครับ อันนี้น่าจะเลยแล้ว อันนี้จะเป็นเมนแล้วครับนี่เห็นไหม เมน นะครับ เราน่าจะเลยแล้วเราน่าจะเข้าทางประตูเมื่อกี้นะครับ เมื่อก่อนมันยังมีประตูแบบรถใหญ่เข้าได้นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนจะ ก่อกำแพงปิดไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีประตูเล็กๆอยู่นะครับ วิวดีนะครับ วิวดี นี่นะครับ เข้ามาแล้ว นี่ ถึงแล้วครับ นู่นเขาทำถนนอยู่ตรงนู้น เมื่อก่อนมันจะมีทางใหญ่ๆนะครับ มันจะมีประตูเป็นช่องใหญ่ๆรถใหญ่เข้าได้แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ เป็นช่องเล็กๆไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ทางเข้าก็คงจะสะดวกสบายมากกว่านี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ